วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ สมาชิกมีดังนี้ 1. นายธนกิจ รัตตะเลขที่ 2 และ 2. นายภาณุวัฒน์ เวยรัมย์เลขที่ 4 ครับ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะครับ ปฏิกิริยาแสงเกิดที่เยื่อไทลาคอยด์เป็นปฏิกิริยาที่ทำให้โมเลกุลของน้ำในคลอโรพลาสต์แตกตัวเรียกว่าไฟโตไลซิสครับ ไฟโตไลซิสคือการสลายโมเลกุลของน้ำครับ ในเยื่อไทลาคอยด์ทำหน้าที่รับพลังงานแสงเพื่อใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง สร้างขึ้นจากส่วนหนึ่งของเยื่อหุ้มชั้นในของคลอโรพลาสต์ครับ ระบบแสงคือกลุ่มของรงควัตถุที่อยู่บนเยื่อไทลาคอยด์ทำงานร่วมกันทำให้การสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพครับ ระบบแสง1หรือ P700 เป็นกลุ่มของรงควัตถุประกอบไปด้วยคลอโรฟิลล์ A และแคโรทีนอยด์สามารถดึงดูดคลื่น 700 นาโนเมตรได้ดีครับ ระบบแสง2หรือ P680 ประกอบไปด้วยคลอโรฟิลล์ A และรงควัตถุอื่นๆ สามารถดูดกลืนคลื่น 680 นาโนเมตรได้ดีครับ แอนเทนนาคือหน่วยรับพลังงานแสงประกอบด้วยรงควัตถุหลายชนิดประมาณ 300 โมเลกุลครับ ศูนย์กลางปฏิกิริยาคือคลอโรฟิลล์ A กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะครับ การถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักรเกี่ยวข้องกับระบบแสง 1 หรือ P700 เท่านั้น โดยรงควัตถุของระบบแสง 1 ถูกกระตุ้นด้วยแสงทำให้อิเล็กตรอนมีพลังงานสูงขึ้นและถ่ายทอดไปยังตัวรับอิเล็กตรอนตามลำดับคือ จากระบบแสง 1 จะถูกส่งไปเฟอริออกซิน ไซโตโครมบี ไซโตโครมเอฟ พลาสโตไซยานิน แล้วกลับเข้าสู่ระบบแสง 1 หรือ P700E ครับ ในระหว่างขนส่งอิเล็กตรอนพลังงานจะถูกนำไปปั๊มเพื่อนำไปสร้าง ATP ผลที่เกิดขึ้นจากการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรคือ ATP ครับ การถ่ายทอดแบบไม่เป็นวัฏจักร ผลิตภัณฑ์คือออกซิเจน ออกซิเจนเกิดจากระบบแสง 2 ขาดอิเล็กตรอนจึงไปดึงอิเล็กตรอนจากโมเลกุลน้ำมาแทนที่ เลยทำให้เหลือเป็นออกซิเจนครับ NADPH เกิดจากระบบแสง 1 เมื่อถูกกระตุ้นด้วยพลังงานแสงอิเล็กตรอนจะหลุดออก และถ่ายทอดให้กับตัวรับต่างๆ สุดท้ายจะถูกส่งให้กับ NADPH และกลายเป็น NADPH ATP เกิดจากคลอโรพลาสต์นำแสงอีกส่วนมาสร้าง ขณะสร้างช่วงที่ใช้แสงเรียกว่าปฏิกิริยาโฟโตฟอสโฟรีเลชันหรือการแตกตัวของน้ำครับ นี่คือนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับระบบการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ 1. เฮลมอนต์ทดลองโดยการนำต้นหลิวมาปลูกเป็นเวลา 5 ปี และชั่งน้ำหนักตอนเริ่มปลูกและหลังปลูกครับ สรุปคือเมื่อพืชสังเคราะห์แสงแล้วจะเจริญเติบโต มวลที่เพิ่มขึ้นนั้นเกิดจากน้ำที่ลด ซึ่งผิดครับ พรีสเลย์นะครับ เป็นผู้ที่ค้นพบออกซิเจนโดยการทดลองจุดเทียนในครอบแก้วครับ ผลสรุปพืชสามารถเปลี่ยนอากาศเสียเป็นดีได้ครับ ฮอสนะครับ ทำการทดลองคล้ายพรีสเลย์นะครับ แต่เปรียบเทียบในสภาวะมีแสงและไม่มีแสงครับ ผลสรุปการที่พืชจะเปลี่ยนอากาศเสียเป็นดีจำเป็นต้องมีแสงครับ ซินิเบียนะครับ เสนอว่าพืชสีเขียวจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสงและปล่อยออกซิเจนออกมาครับ นิโคลัสนะครับ ทดลองเลี้ยงพืชในน้ำอย่างเดียว ผลสรุปคือ พืชใช้น้ำเป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ เซิร์ชนะครับ ทดลองเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ ผลสรุปคือพบว่าสารอินทรีย์ที่พืชสร้างคือน้ำตาล ซึ่งเป็นสารคาร์โบไฮเดรตครับ อังเกลแมนนะครับ ทดลองเลี้ยงสาหร่ายสีเขียวสปิกออกกี้นะครับ ในหลอดแก้วใส และตรวจสอบว่าเกิดการสังเคราะห์แสงสีไหนดีที่สุดครับ ผลสรุปสาหร่ายดูดกลืนแสงสีน้ำเงินและแดงได้ดีครับ นิวนะครับพบว่าแบคทีเรียบางชนิดสามารถสังเคราะห์แสงได้โดยไม่ใช้น้ำนะครับ แต่ใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์แทนนะครับ จึงเกิดซัลเฟอร์แทนออกซิเจนครับ แซม รูเบน และมาร์ติน คาเมนนะครับ ทดลองเลี้ยงเซลล์สาหร่ายเพื่อศึกษาการสังเคราะห์ด้วยแสง ผลสรุปคือแก๊สที่พืชสร้างมาจากโมเลกุลของน้ำครับ โรบินฮอลนะครับ ทดลองสกัดคลอโรพลาสต์ออกมาจากเซลล์พืชแล้วให้แสงนะครับ ผลสรุปจะต้องมีตัวรับจึงจะทำให้น้ำแตกตัวได้ครับ แดเนียล อาร์โนลนะครับ ทดลองหารายละเอียดต่อจากเฮานะครับ ผลสรุปคือปัจจัยในการสังเคราะห์แสงคือ ATP ครับ วัฏจักรคาลวินนะครับ จะนำคาร์บอนไดออกไซด์ 3 อะตอมนะครับ เข้ามาภายในวัฏจักรนะครับ โดยใช้โรบิสโกเป็นตัวเร่งนะครับ พอผ่านเฟสแรกไปจะเหลือเป็นฟอสโฟกลีเซอเรต 3 อะตอมนะครับ และเอา ATP มาทำปฏิกิริยานะครับ แล้วพลังงาน ATP ที่มาทำปฏิกิริยาจะมี 6 อะตอมนะครับ พอทำปฏิกิริยาเสร็จนะครับ จะได้ 1,3 บิสฟอสโฟกลีเซอเรตครับ แล้วก็ได้ดึง NADPH ทั้งหมด 6 อะตอมมาทำปฏิกิริยานะครับ และ NADPH 6 อะตอมนั้นพอทำปฏิกิริยาเสร็จจะได้มาเป็น 6 NADP บวกนะครับ พอทำปฏิกิริยาเสร็จ 1,3 บิสฟอสโฟไกซีเลตนะครับ จะกลายเป็น 3GP นะครับ และพอกลายเป็น G3P นะครับ แล้วก็ดึงออกมา 1 ตัวนะครับดึงออกมา 1 ตัวนั้นจะยังเกิดเป็นน้ำตาลกลูโคสไม่ได้นะครับ ต้องทำปฏิกิริยาครบอีกรอบหนึ่งถึงจะออกมาเป็นกลูโคสได้ครับ และพอดึงออกมาแล้วจะเข้าสู่เฟส 3 นะครับ เฟส 3 คือ regeneration of RUBP ครับ พอไปเฟส 3 แล้ว จะนำพลังงาน ATP นั้นมาทำปฏิกิริยาครับทำให้กลายเป็น RUBP ครับ และพลังงาน ATP นั้นที่นำมาทำปฏิกิริยาจะมี 3 อะตอมครับ แล้วพอทำปฏิกิริยาเสร็จจะกลายเป็น ADP 3 อะตอมแทนครับ พอเป็น RUBP แล้วก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ในปฏิกิริยานี้จะใช้พลังงาน ATP ทั้งหมด 9 อะตอมครับ และใช้ NADPH ทั้งหมด 6 อะตอมครับ และการจะได้น้ำตาลกลูโคสจะต้องครบ 2 รอบครับ ถึงจะได้น้ำตาลกลูโคส
ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง 1. คาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นจากระดับปกติที่มีในอากาศ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย จนถึงระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์จะสูงขึ้น แต่อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะไม่สูงขึ้นตามไปด้วย และถ้าหากพืชได้รับคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีความเข้มข้นสูงกว่าระดับน้ำเป็นเวลานานๆ จะทำให้มีผลอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงต่ำลง 2. ความเข้มแสง ถ้าไม่คิดถึงปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชในส่วนใหญ่จะเพิ่มมากขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นในช่วง 0-30 หรือ 0-40 ถ้าอุณหภูมิสูงกว่านี้ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะลดลง ทั้งนี้ เนื่องจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นปฏิกิริยาที่มีเอนไซม์ควบคุม และการทำงานของเอนไซม์ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ดังนั้น เรื่องของอุณหภูมิจึงมีความสัมพันธ์กับอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง เรียกปฏิกิริยาเคมีที่มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิว่าปฏิกิริยาเทอร์โมเคมิคัล 3. อุณหภูมิ เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช โดยทั่วไปอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น 10-35 องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นกว่านี้อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง VD จะต่ำลงตามอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงที่อุณหภูมิสูงๆยังขึ้นอยู่กับเวลาอีกปัจจัยหนึ่ง กล่าวคือ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น เช่น ที่ 40 องศา อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะลดต่ำลงตามระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้เพราะเอนไซม์ทำงานได้ดีในช่วงอุณหภูมิที่พอเหมาะ ถ้าสูงเกิน 40 เอนไซม์จะเสื่อมสภาพทำให้การทำงานของเอนไซม์จะชะงักลง ดังนั้นอุณหภูมิจึงมีความสัมพันธ์ต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง ปฏิกิริยาเคมีที่มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิเรียกว่าปฏิกิริยาเทอร์โมเคมิคอล 3. อายุใบ ใบพืชที่อ่อนหรือแก่เกินไปจะมีความสามารถในการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ต่ำกว่าใบพืชที่จะเจริญเติบโตเต็มที่ เพราะว่าใบที่อ่อนกว่าการพัฒนาของคลอโรพลาสต์ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ส่วนใบที่แก่เกินไปจะมีการสลายของกรานุ่มและคลอโรฟิลล์ มีผลทำให้การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชต่ำลงได้ ปริมาณที่ได้รับการเปิดปากใบจะมีผลต่อการแพร่ของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจน ที่แพร่เข้าออกจากปากใบ ดังนั้น ปริมาณน้ำที่พืชได้รับน่าจะมีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงด้วย เมื่อพืชขาดน้ำอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะลดลง เนื่องจากปากใบของพืชจะปิดเพื่อลดการคายน้ำ ซึ่งทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ปากใบได้ยากขึ้น สารอาหาร ธาตุแมกนีเซียมและไนโตรเจน เป็นธาตุสำคัญขององค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ การขาดธาตุเหล่านี้ส่งผลให้พืชเกิดการใบเหลืองซีดที่เรียกว่าคลอโรซิส เนื่องจากใบขาดคลอโรฟิลล์ ธาตุเหล็กจำเป็นต่อการสร้างคลอโรฟิลล์และเป็นองค์ประกอบของไซโตโซมคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นตัวถ่ายทอดอิเล็กตรอน ส่วนธาตุแมงกานีสและคลอรีนจำเป็นต่อกระบวนการแตกตัวของน้ำในปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสง การขาดธาตุอาหารต่างๆ ที่กล่าวมานี้จะมีผลทำให้อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงลดลงด้วย Photorespiration พืชจะตรึงออกซิเจนด้วย RuBP ซึ่ง RuBP จะสูญสลายเป็นสารประกอบคาร์บอน 2 อะตอม และกระบวนการทางเคมีที่พืชใช้ในการนำคาร์บอนที่กลับมาใช้สร้าง RuBP ขึ้นใหม่ จะมีการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ในรูปคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วน ดังนั้นโดยรวมจะพบทั้งการตรึงออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ของพืชในขณะที่ได้รับแสง จึงเรียกว่า photorespiration ซึ่งต่างจากการหายใจและการสลายสารอาหารตามปกติ เพราะ photorespiration จะเกิดขึ้นเฉพาะในเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์เท่านั้น นอกจากนี้ปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ photorespiration ก็แตกต่างจากการสลายอาหารที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ ต่อมานะครับ ปฏิกิริยาไม่ใช้แสง ปฏิกิริยาที่ไม่ใช้แสงเกิดที่สโตรมา เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยไม่ใช้แสงสว่างเลย ไม่ใช่เกิดในที่มืดหรือในที่ไม่มีแสงสว่าง จึงเป็นปฏิกิริยาล้วนๆ จึงต้องอาศัยการทำงานของเอนไซม์และวัตถุดิบจำพวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ATP กับ NADPH ที่ได้รับปฏิกิริยาจากการใช้แสงสำหรับ NADPH บวก H บวก แต่เดิมจะเขียนว่า NADPH2 หรือ TPNH2 คาลวินได้ทดลองเลี้ยงสาหร่ายสีเขียวเซลล์เดียวชนิดคลอเรลลา แล้วมีอาหารที่เลี้ยงให้แสงสว่างผ่านเข้าไปในหลอดแก้วที่มีสาหร่ายพร้อมกับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นอยู่ในรูปของไฮโดรเจนคาร์บอเนตเข้าไปในระยะเวลาอันสั้น เมื่อคะเนว่าสาหร่ายมีการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ไปในการฆ่าสาหร่ายทันทีด้วยแอลกอฮอล์ที่เดือดเพื่อสกัดคลอโรฟิลล์ออกให้หมด อาหารหรือแป้งที่เกิดขึ้นไม่ละลายอยู่ในแอลกอฮอล์จะยังติดอยู่ในเซลล์และมีกรอบอยู่ ซึ่งจะนำไปวิเคราะห์ได้ว่าสารจำพวกใดผลจากการหยุดปฏิกิริยาของสารสังเคราะห์ด้วยแสงในช่วงเวลาต่างๆ และสกัดสารที่เกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสงที่มี 14C โดยวิธีโครมาโทกราฟและเรดิโอแกรม ปรากฏดังนี้ เวลาประมาณ 5 วินาทีพบ 14C อยู่ในสารประกอบที่มีคาร์บอน 3 อะตอม หรือกรดฟอสโฟกลีเซอริก เรียกย่อว่า PGA แต่คาร์บอนที่เป็น 14C มีเพียงอะตอมเดียว นอกนั้นเป็นอะตอมของคาร์บอนปกติ เมื่อเวลาผ่านไป 60 วิจะพบ 14C อยู่ในสารประกอบที่มีคาร์บอน 3 อะตอม 5 อะตอม และ 6 อะตอม เมื่อเพิ่มเวลาขึ้นเป็น 90 วิ จะพบ 14C ในสารประกอบหลายชนิด รวมถึงกลูโคสและไขมัน ความแตกต่างของพืช C3 พืช C4 และพืชแคม โครงสร้างมีโซฟิออลของพืช C3 นะครับ จะมี 2 ชั้น คือพาลิเซดสปอนจี้ ส่วนพืช C4 จะไม่แยกเป็นชั้นนะครับ ส่วนพืชแคมมีเวคิโอลใหญ่ คลอโรพลาสต์ในบันเดิลชีทจะพบแค่พืช C4 เท่านั้น โฟโตเรสไพเรชันจะพบในพืช C4 C3 สูง และพืช C4 และพืชแคมต่ำและไม่เกิดเลยจำนวนครั้งการตรึงคาร์บอน จะมีแค่พืช C3 เท่านั้นที่เกิดแค่ครั้งเดียว ส่วน C4 และพืชแคมจะเกิด 2 ครั้ง สารตั้งต้นนะครับ จะมีแค่พืช C3 เท่านั้นที่เป็น RuBP ส่วน C4 และพืชแคมจะเป็น PEP และ RuBP เอนไซม์นะครับ พืช C3 นะครับ จะใช้เป็นเอนไซม์รูบิสโคส่วน C4 นะครับ จะใช้ส่วน C4 และพืชแคมนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ จะใช้ PEP คาร์บอกซิเลตส่วนครั้งที่ 2 จะเป็นรูบิสโคนะครับ ส่วนสารตัวแรกที่เสถียรนะครับ ส่วนพืช C3 จะเป็น PGA คาร์บอน 3 อะตอมนะครับ ส่วนพืช C4 และพืชแคมนะครับ จะเป็น OAA 4 คาร์บอน 4 อะตอมครับ บริเวณที่การตรึงคาร์บอนนะครับ พืช C4 พืช C3 และพืชแคมนะครับ จะเป็นมีโซฟิออลนะครับ ส่วนพืช C4 จะเป็น 1 มีโซฟิออลแล้วก็บันเดิลชีทครับ ส่วนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะเป็น C3 และ C4 นะครับ จะเกิดตอนกลางวันครับ ส่วนพืชแคมจะเกิดตอนกลางคืนครับ ขอจบการเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ